สวัสดีครับผม กินข้าวนำกันครับผม ตำบักแตงทอดปลาทูครับผม นี่แต่หัวแต่ปลาทูกันนะ
โอ้บอกหัวก็หาบ่เห็นปวดแขนเลย เนาะ มันบ่เห็นแหมอันแบตพ่อใหญ่จิ้มแหม จักแล้ว
ปลาทูครับผม
ไอ้หาซอกแล้วบ่มีแหม
ทูทอด
อีหลีนี่
นัวขนาดครับผม อืม
มันตัดสายอย่างวะ โทรศัพท์อย่างคือวาง มัน พอได้มันตัดไปอีกไหมไอ้ไม่ได้วาง ตานี่มั้งไอ้เปิดทีวีเปิดเลย บอกว่า คนน่ะไม่นี่เมื่อวานนี้ได้เท่าไหร่นะเมื่อวานนี้ได้สามหมื่นบ่ เจ้านี่ได้หมื่นสี่ ยานี่ได้มาหมื่นสาม เอาจักบาท ฮะ ตู้ดำก็เห็นเลยไอ้แปลนอาลาดไปแล้ว รู้จังไงว่าสอบไปแล้วเมียนกินเบิดตัว สิลูกขยะผู้นั้นเนาะ ผมหาแล้วบ่มีมีแต่สายดากมันนี่ขาดขาดวางอยู่กับผู้นี่ที่ว่าเสียบโตนะได้ มีแต่สายดากที่เหลือไป
เข้ากันครับผมตำมากแตงครับทอดปลาทูครับผม
เออมีแต่สายดากที่แถวสายกับบ่เห็นอย่างบ่เห็นเหมือนกันนะ เอาเงินมาลงทุนกันเนี่ยผมปั่นตลอดเลยนะ บ่เห็นที่ได้ผมไม่ได้ตัวดอกมือเศร้าฝากว่านั้นไหนเด้อ โทรบอกอ้วนไงอ้วนมาทำของไปส่งแหง โทรบอกมันปึ๊บมันมาแวะเอาแล้วเขาลงไป ได้ฝากพวกมาเอง มาหา ลืมไหมเราอยู่ไหม อยากไปเนี่ยเป็นไง มันทั้งเก่งเลย
มามา
เอาไป เงินนี่ ไหน
อ๋อ
อย่าง กินกัน กินขนมอย่าง
อืมแซ่บครับผม ทอดปลาทูตำหมักแตงครับ
อ่ะ เอาแบ่งกันได้คนละเครื่องไอ้โอนไปพันหนึ่ง พันไทยนี่ละ พันไทยนี่ละกันเดียว มันมีแต่เงิน มีแต่เงินไทยแหม ว่ามันเสียตัวใจายค่าน้ำกิน ไอ้หยอกให้ ได้โอนไปให้แม่นั่นเด้อ ไทย โอ้ย หาเงินแล้วนี่ละ
อืม
ยอด
ยอดครับผม
ไอ้นี่ไหมมื้อเช้านี่อันโซเลกับไอ้นายเนาะอยู่ปลาเมาทำธุระส่วนตัวไปกี่เนาะ อันยาวว่าได้เงินหมื่นสี่แล้วเมากี่แล้วโอ้ย เลี้ยงน้ำโคกไอ้ไหนขวดหนึ่งแล้วมึงกินเหล้า เอาจะไปละโอนให้ น้องนุ่งยังกินจัดให้ กินอหย่างกินแหนมเดี๋ยวผมเดี๋ยว ไม่กินแหนมกับขวดละเจ็ดสิบหนึ่ง
อืม อืมครับผมคลิปหน้าเจอกันใหม่ครับ
แปดสิบไปแล้วออกใส่เพิ่ม
อืม ขอบคุณที่รับชมคลิปครับผมสวัสดีครับ
เป็นน้องกันยอมอายกันซะ